เก้าอี้อยู่เนี่ยปลาได้ไหม
ที่ไหน
หมอเดี๋ยวม้อยคงกับเบียร์เก้าอี้อยู่เนี่ย
ก็เอานั่นแหละมา เอามาแล้วไง
ฮะ
เอามาแล้วไงไปทางนั้นเลย
งดไถรถก็เตะดูก็
นะ
พากันนั่งมาเดี๋ยวเออนั่งกันเตะก็แจงอันนี้อากุงกุงอาหยิบเผาอามามาให้อ่า
โอ้ไม่ต้อง เดี๋ยว
อาโพอาจินชัยให้
ทำไมอ่ะ
เอาค่ะ
นี่นี่นี่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาม่าฝากเข้าบัญชีให้หมดแล้วนะ
ค่ะนี่ อ่านี่นี่นี่
อืม
เข้าบัญชีเรามีด้วยเหรอ
อืมบัญชี
นี่นี่
เราไม่เคยใช้
เธอ
นี่อ่ะนั่งตรงนี้
มานั่งตรงนี้ค่ะไหนกุ้งมาถ่ายแก
นั่งตรงนี้ อยู่ถ่ายกล้อง
ทำไมมัน
นั่งลง
นั่งตรงนี้ไหม
เลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เอากูกูนั่ง
นั่งตรงนี้กุ้งกุ้ง
กุ้งนั่งนี่นี่ไง
อืม
ไอ้แล้วเราอ่ะ
ไปลงรุ่นด้วย
ไอ้หยิแล้วเราอยู่ไหมขอหยิแล้วเล่า
ไอ้แล้วเราหายแล้ว
อืมกระจังหิงไหมมองหิงไหมกระจัง
เดี๋ยวปิด
ตัดไฟก่อนนะ
ไฟก่อนนะ
เดี๋ยวเราก็อายุสิบสามสี่
เย้ วันนี้โอกาสดี
ทำ
อืม
เป็นวันที่หลานของเราอายุครบสิบสอง
อืม จูได้หรือเปล่า อืม
จะโอ้
แล้ว
ว้าย
โอ้เอาเทียนมา เอาเทียนมามาถือไว้เออช่วยกัน
โอ้
มาไหวมาไหว
โอ้ my god
เป็นวันที่กระจังรอคอยมานานหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
อืม
โทรศัพท์เราอ่ะ
ไหนกุ้งกุ้งถ่ายรูปอ่ะ
โอเค
ตอนนี้คิดถึงเอ็นเคแล้วอยากไปหาเอ็นเคอ่ะ
อืมปิดเทอมนี้เจเจจะไปเที่ยวหานะ
อูดูสอบตกให้ไง
ปีนี้อายุครบกี่ปีแล้วกระจัง
สิบสองแล้วแล้วก็ต่อไปสิบสาม
มาเราถ่ายให้ มาร้องเพลงอ้าวร้องเลย เห็นกระจังหรือเปล่า
อ้าวคน
กระจังมาใกล้ๆกัน อืม
ร้องฟังเสียงพร้อมกันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy Birthday
Happy
Birthday
to you 祝你生日快乐，祝你
是你
祝你生
อยู่
生日快
日
快乐
乐，祝你生日
这里
快
快乐，祝你生日快
乐
了
乐。
อืม
เออขอให้กระจามมีความสุข
สุขสันต์วันเกิดจ้า
ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วย
โอ้
เอ้
ย
เออ
เปิดไฟเลย
Happy birthday
เย้
birthday
ฮะรักเหมือนกันอะไร
เอาน้ำมาขยันมาไป
ไม่เองหรอ
มีใครบ้างมีอะไรบ้างนะ
มีแค่
มีเค้ก
โอ้โห
Happy birthday กัจจัง
เลย เคสนี่
เดี๋ยวอ่าหยิบด้วยด้วยมีเค้กนี่ไง
อันนี้ด้วย เคสนี้ด้วย
เออมีเค้กนี่ด้วย อันนี้เขาเรียกเค้กอะไรเนี่ยเนี่ย
เคสอะไรวะก็
นะ
อันนี้มันเป็นเหมือนขนมปัง
อืมขนมปัง
อูเราอ้วนแล้ววันนี้
พอแล้วฮ่า
ขนมปัง ไม่ต้องลดความอ้วนนะเราอ่ะลดไปก็ไม่ขึ้นหรอ
อืม
ก็เอาไปให้โรงเรียน
อืม
ได้เหรอ
คนกินหนึ่งชิ้น
ได้เหรอ
อืม อืมให้เพื่อนกิน เอาไปให้เพื่อนกินก็ได้
เราจะถือยังไงอ่ะ
จะเอาใส่รถไป
ใส่ได้เหรอ
อ๋อพรุ่งนี้ ตอนเช้าเอาตอนเช้ากูกูไปให้ก็ได้
เอาไปให้นะ
อ่ะแต่พรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้ตอนเช้ากุงกุงไป
เข้ามาห้องเราเลยแล้วก็ให้เราอ่ะพรุ่งนี้อากูกูก็ถือเค้ก
กุงกุงไปส่ง
กินไหมกินแค่ไหมตาให้กินไหม
มาแล้วก็เอามาให้เราเลย
กินไหม
กิน
กินหรือเปล่า
กิน กินพรุ่งนี้เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วก็ให้อากู
รักกระจังนะ
ผสมมามาอวยพรให้กระจังว่าไง
ขอให้กระจังมีความสุขนะ
ฮะ อืม
ยังไม่เห็นกระจังเลย
อืมกระจัง นี่ไงครับผมแล้ว
ว้าย
อุ้ย
ขนมก็ตกแล้ว
ไม่เป็นไร
ตักเป็นยังไงวะ
ให้โทรหาเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่ไงจิ้มมาฮัลโหลเป่าเค้กเสร็จแล้ว
เออ
ยัง
เอาเลยให้กุ๋งกุ๋งกินก่อน
ยังให้อากูกูกินก่อน
อืม
คุยกับอาจิ้มมั่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสิคะเป่าเสร็จแล้วสิคะ
เป่าเสร็จแล้วไม่เป็นไร โอเค โอเค ไม่ต้องขึ้นไป
โอเค เอาให้กัจจังกิน
มามาไม่กินเหรอ
มาม่าก็กิน เอาช้อนมา
ผมมาต้องกิน ไม่ต้องลงฮะกินเค้ก
กินขนมอยู่กะ
อือหือ
โอเคก็มา
โอเค
เจเจมีหมาเน่าด้วย
ฮะหมาเน่าไม่ไม่มีหมาเน่าอันนี้ใหม่สดๆร้อนๆเลย
อะไร
นี่ ที่หมามาซื้อให้อะ
ไหน
อะมันใหม่สดๆร้อนๆเลยไม่เห็นเหรอป้ายก็ใหม่
โอ้เสียดายว่ะนี่ก็กินได้มั้ง
อืม กินได้
โตน่ะ
ๆทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอ
อืม
โตะเลย
ไม่มีหมาเน่าอันนี้ไม่ใช่หมา อันนี้เสือเออ
เสือเน่า
เป็น
ไอ้แคร์
อันนี้อันใหม่สดๆร้อนๆเลย
ไอ้แคร์อวยพรเจ๊ๆว่าไงลูก
แค่อวยพรให้เจเจหน่อยอะขอให้เจเจสุขภาพแข็งแรงไหนบอกเจเจดิอะโทรหากันทุกวันเลยเอา
อืม เว้ย
ขอให้เจเจเลยนะ ขอให้เจเจสุขภาพแข็งแรงแล้วอะไรอีก
อืม
เรียนเก่งๆแล้วอะไรอีก
อร่อยไหม
อืม
มีความสุขมากๆ
อืมขอบใจจ้ะ
ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน
คุยกับอาจิมั่งสิ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวัน
ไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ ไม่ใช่ไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
ขึ้นไปไงก็คือขึ้นไปไง
มาขึ้นมา
ขึ้นไปก็ขึ้นไป นี่อันจริงมาต้องดู
แล้วกินขนมนี่อันนึงดูสิ
อืม
เรากินไม่หมดทำอย่างไรดี
แต่เรากิน
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่
อยากกินขนมเค้กเหมือนกันอะ
โอ้อ้วนแล้วลดความอ้วนไปลดความอ้วนบ้าง
อาจูเขาจะกินหรือเปล่าวะ
ก็ลดแล้วไง
น้องละมังจู
สงสารเราบ้างเกือบลดได้แล้วแต่ลดไม่ได้
อืมอร่อย
แต่เราต้อง
ได้ไหม
อร่อยมากเลย
เออ
ถ้าอยากกินก็ต้องไม่ลดต้องลดนะ
อือหือ
อือหือหนาวเสือว่ะ
นี่อืม
ขนมปังนี่อร่อยอยู่
ขนมปังทำให้เราอ้วนเลย
อ๋อ
ฮะ
ขนมปังอร่อยมากนิ่มๆอย่างนั้นหรือเปล่า
เขาเลือก
อ๋อ
อร่อยเนาะ
โอน โอนเอาเอาลองมากินกันหก
อืม
กันหก
ครับผมแล้วก็ฮะ
还王牌的你这边你们
ผมมาคุยเลย
อ๋อ
ไม่เล่นแล้วอู
คุยกันวันเนี่ย
ให้ยืมพ่อว่าอวยพรอะไรให้กระจัง
เออ
ไม่พาว
โอเคให้ยังเหรอฮะ
มีความสุขมาก ๆ นะ
ขนมเค้ก不吃吗？你们
เก็บกวาดบ้านให้เป็นเร็ว
ฮ่า
ไม่อะ
ๆขวาเองด้วย รักที่สุดเลย
อืม
อืม จะมีใครรักเราไหมเนาะ
อืม
ฮะ
เออ
อ๋อ
ไอ้อยู่รอหายตัวนะ
เออเย็นแล้วเราล่ะ
เออ
เย็นเราอวยพรยัง
ไอ้อยู่เราไม่ได้กิน
ไม่ต้องสูงแล้วนะ
เอา
อ๋อ
เอา
ไอ้แล้วเราอิจฉาเรา
拿这个吧，กินให้อันนึงก็อิ่มแล้ว
อิจฉาเราก็บอกบ้างสิเราสูงใช่ไหม
คือไม่ต้องสูงแล้วสูงนี่
อิจฉาเขาอ่ะอิจฉาเขา
เดี๋ยวแบ่งขาให้เอาไหม
ไอ้แล้วเราอิจฉาเขาเหรอ
อืม
ไอ้แล้วเราอิจฉากันจังเหรออ่ะคุยกับเอาผมมั่งเลยเราไปเข้านั่นหรอ
เดี๋ยวเราสูงไอ้อยู่แล้วเราให้ดู ดูไว้เดี๋ยวกินเยอะๆให้ดู
เออ
อืม
อืม
阿姨打包啊，伊那打个红包拿来个还是个讲，杨生拿多了嘛，伊那打个，
ฝนตก
伊拿啥？红包拿来给下他，
อืม
回家喽，
กลับกัน
回家了，哈子。
แล้วเย็นเราไปกินแล้วกันเหรอ
กินหมูกระทะไง
หมูกระทะ
หมูกระทะสุดที่รักของไอ้อีแล้วเรา
上厕所喊我肚子痛。
ไม่ใช่เหรอ โอ้ชาบูใช่ไหม
阿姨，老老ยังไม่กลับบ้านเหรอ นี่ก็ตั้งใจนี่ที่แล้วอ๋อไปเข้าห้องน้ำก่อนคุยก่อน
บอกว่าปวดกี้เพราะว่ามามากิน โอเค บ๊ายบาย อืม อืม
จบเรียบร้อย
อืม เดี๋ยว แล้วเอ็นเคอ่ะ
คุยกับจัง เอเคว่าพรแล้วไง
เจ๊หาเนี่ย
เอ็นเค
เอเคคุยกับเอเจเดี๋ยวนึง
เล่นเก่งเจ๊เจ๊รู้ เล่นเก่ง
อืมคุยกับเจเจเดี๋ยวนึง
เล่นเกมกันอยู่ไงเวลาเล่นออนไลน์ก็มาเจอกันโทรคุยกันอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
ทำไม ไม่มีเพื่อนว่าอยู่ก็ไม่มีเพื่อน
เธอสองคนพี่น้องเนี่ย
ทำไม
ปิดเทอมแล้วก็ให้กระจังไปอยู่นู่นเนาะอยู่ไหม
กี่ว่าง
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ก็มากะ แต่ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ทั้งวันนะเล่นไม่ได้นะ
โอ้
โอ้ยใจชีวิตไม่อยู่ ใจชีวิตลำบากแล้ว โอ้เสียใจทำไมอ่ะ
ดูดูทีวีเอาสิลูก
ดูทีวี
ก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมพวกเราเล่นเก่งอ่ะ
ตอนนั้นแม่เจ็บอยู่ไง แม่เจ็บก็ไม่มีใครดูห หนูไงหนูเล่นแต่โทรศัพท์อยู่ในห้องกับน้องเงี้ย
อืม อืม
คู่กันอยู่สองคน ก็เอาข้าวมากินกินเสร็จก็ดู
อืม
iPad โทรศัพท์คุมโปงกันเล่นอย่างเงี้ย
โอ้
อืมใช่ไหม
โอ้
ให้
มันมันได้ทำอะไรไหม
แล้วมีอะไรให้ทำบ้างอะ
อืม
ดูทีวีเราเบื่อมากเลยอะดูทีวีห้องกูกูก็พัง
เออพูดไปกินข้าวก่อนนะ อืม
ทีวีเอาหูกูพังตอนนี้ไม่อยากดูแล้ว อยากดูโทรศัพท์มากกว่า ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอฮะ
จะไปวันไหนอะ
กี่วันเอ็งเคจะเอากี่วันดีเอ็งเค
กี่วันกี่วัน
วันอยู่ปิดเทอมใหญ่อยากให้เจ๊อยู่กี่วัน
จะให้เจ๊อยู่กี่วันเจ๊เจ๊บอก แต่จะไม่อยู่แต่ในห้องนะลูก
อืมไม่เกินสามสิบที่ถึงเอากูกูเกิน
อืมไม่เกินสามสิบวัน
อืม
ครบแล้วจ้า
อืม
ห้ามเข้าห้องเล่น iPad นะ ได้ยินเปล่า
โอเค
ถ้ามาอยู่อะ ใช่
อ๋อตอนกลางคืนอืมเจอแล้ว
ไปฝึกใช้ชีวิตไปทำงานช่วยฝึกมาม่าก็ได้นะ
โอ้กูกุงตอนเอาปมาแบบเจ็บแผลอยู่ทำไมพวกเราได้กินแต่ข้าวผัดไส้กรอกอือหือ
อืม
ใช่ไงลูกก็ไม่มีใครหาให้กินไงแม่ถึงบอก
มาม่าบอกว่าห้ามกินข้าวผัดเยอะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเป็นโรคอะไรอะ
อืม
มาม่า
อืม
มาม่าโอ้ขี้อยู่มาม่าบอกว่าถ้าเรากินแต่ข้าวผัดอย่างเดียว จะเป็น
อืม
เป็นอะไรไม่รู้อะข้าวผัดก็เป็นของโปรดเราอยากกินฝีมืออากูกูมานานแล้ว
อืม
ได้กินแต่ฝีมืออาจีมาอาจีมาอืมอืม
โต โตเท่าควายแล้วใช่ไหม
ไอ้วาวเรามีอะไรจะบอก ถึงถึงเราจะโต
มีอะไรจะบอกจ๊ะ
ควายแล้ว แต่ไอ้ยูพันก็โตเป็นอ้วนอะ เห็นไหมอ้วนเหมือนเอามูมาม่าไม่รู้พออ้วนมาเหรอ
อืม
อยากเห็นไอ้ยูพอลูกพออ้วนมาเลยเหมือนไอ้ล่าล่าอะอืม
อืม
เราไม่ต้องลดเราก็สวยแล้วนี่
ไม่สวยตัวตาหัวสั้น
อืม
ไม่สวยตัวอ้วน
อืม
ไม่สวยทำไมอะ
สวย สวย
ถ้าพูดแต่สวยใช่ไหมว่าควายสวย ไม่ใช่หรอควายสวยควายสวย
ได้เหรอควาย
ก็อยู่พอไง
ผมแบนๆเหรอ
อืม
ไม่แช่ตู้เย็นก็ได้มั้งเค้ก
อืม
ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
เสียอะไม่ใช่
เอาไปให้เพื่อนเขากินเหรอ
อ่าฮะ อยากให้เพื่อนเขากินบ้าง
พรุ่งนี้เอาไปให้เพื่อนเขากินเหรอ
อืม มาที่ห้องเราเลย ใช่ไหม
ก็ตอนเช้าไง
这个这个好吃哈，老吃这个。
ใช่ อันนี้แปะเพื่อ อันนี้ของเราหันยังของช้าง
你这。
ผมน่าจะไม่แปะใครน้องหมีสุดน่ารัก
好吃啊，这个。
อร่อยเหรอ
อร่อย
เดี๋ยวค่อยกิน กินพร้อมเพื่อน
ได้มาม่ากินคืนมั้งเนี่ยเนี่ย
มามากินให้หมดเลย ตอนนี้ไม่อยากอ้วนเหมือนเดิมแล้ว
อืม
อะไร
อืม
อืม
อืมเอา เอาเทียมมา
Congratulation
เอ็นเคอย่าให้เราหยิบหยิบว่างอะ
เรียนจบอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเรียกตัวรอดจะได้ขึ้นมหนึ่งไม่อยากขึ้นเลย
มาม่าขยับเข้ามามันจะอยู่ในกล้องครับนี่ขยับเข้ามา
คือมอนคือมหนึ่งเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอะ
เอ้า
ผมกับผมต้องเป็นสีดำสี
อืม
ทำไมหลังเราข้อเนี่ย
ไม่มีหรือเปล่า
ก็ยืดตรงๆนี้ยืดยืดอย่างนี้
ตอนข้อแถวเราก็ยิ้มตรงๆแล้ว
ทุเล่นไหมตัดได้ไหม ไม่อ่ะ
เหมือนบาร์บี้
แล้ว
เหมือนบาร์บี้เหมือนจริง
เหมือนบาร์บี้
ก็เหมือนจริงอะ ดูผมสีทองผสมกับผมสีดำ
ก็ตรง ขยับมานี่หน่อย อ่า
รักกันจังนะ
เรารักกูกูมามาด้วยรักกูมามาด้วยรักทุกคนหมดเลย
จริงเหรอ
จริง ถ้าไม่จริงเนี่ยจะบอกยังไงจะบอกรักเขายังไง
อืม
แล้วจางหนูก็ชวนหมาม้าลงมาเที่ยวสีสงกรานต์น่ะเหมือนปีที่แล้วที่เราไปเที่ยวนอนพักผ่อนทะเลกันอ่ะ
โอ้จริงด้วย เกิดลืมอะ เกิดลืมจำไม่ได้อะ
เลย
เดี๋ยวก่อนหน้านี้ไม่อยากถ่ายเพราะว่า
อ่า
เราถ่ายกับเพื่อนด้วยที่แบบไม่ที่แบบ
เจ๊เผาไม่ได้กลับมาแล้วมั้งปีนี้เนี่ย
ใคร
ผิวกันหรือยัง
เธอเขาเขา他要回来要回来说这路哪点？
ฮะ
我哪个要回来说这来往清明，我妈回来了不是干嘛？
เงินก็ไม่มีแล้วมั้งเธอเที่ยวเก่งเลย
แล้วเราอะ เราอะชอบเอาหนึ่งบาทจานซื้อกินหมดเลย
อืม หนึ่งอ่ะเธออันหนึ่งประจังเลยอะ
เราเอาเนื้อประจังเพื่อไม่ซื้อข้าวกินเก็บไว้กิน เก็บไว้กินให้หมดเลย
เนี่ยพอใช้ตังค์กิ่งจะตาย
อืม
ใช้ตังค์เท่าไหร่
ใช้หมดเกลี้ยงเลยนี่คราวนี้โอ้โห
มาไอ้อยู่พอใช้หมดเลยอันนี้ไม่ใช่เสือดะอันนี้ไม่ใช่เสือเน่า อันนี้อุตส่าห์อันนี้อุตส่าห์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาใหม่ ไม่ใช่อังเก่ามันไม่ใช่เสือเน่าฮะดูสิเสือเน่าเหรอ อืม
刚才是哪打呢？
หอม แต่เราสนุกมากเลยอ่ะ
还是倒了回来不？
เราสนุกมากเลยสนุกคนเดียวอ่ะ
แล้วหนูสระผมยังเนี่ย
สะแล้ว
เอาใส่กล่อง
หนูสนุกมากเลยอ่ะแบบ
มีแมงวีเนาะ
ไม่ใช่เอากล่องไว้ด้วย
มีความสุข
มีวิ่งวีเอากล่องมาใส่ขนมเค้กเก็บไว้ดีกว่า
เก็บไว้ไปให้เพื่อน
มีแมงวีแล้ว
เอากระดาษเช็ดอันนี้ออก
เก็บไว้
เช็ดไอ้ที่ตัดเนี่ยเอาไปใช้
สนุกมากเลย วันนี้เราไม่เอากระเป๋ามานะ เพราะว่าอายุก็ไม่เอา
เอาไว้โรงเรียนจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าไม่อยากนะกระเป๋าเปียก
ฝนตกเลย
เปียกเหรอ
แล้ว ถ้าเปียกเนี่ยเราจะเอาไปยังไง
เออเอาไว้โรงเรียนจริงก็ได้เหรอ
เอาไว้ได้ดูเรียนไทยเราก็ไม่ได้เอาอะไรมา
อ๋อ
แล้วก็แค่ใส่
โรงเรียนจริงเขาไม่ไม่ล็อกประตูมั่งมา
อืม
สัญญาณใครไม่ดีเนี่ย สัญญาณเขาหรือว่าสัญญาณเราไม่ดีเนี่ย
เอาไปไว้
ไม่รู้ของบอกไม่กระตุก
ของของเราแน่นอน
เขาฝนตกไม่ใช่เหรอทางเขามั่ง
เอออันนี้รูปภาพใครอ่ะ
ไอ้สีเทาไง
อืมอายุเขาเด็กยังผอมอยู่เลยแต่มาโตขึ้นมาอ้วนเลย ตอนเด็กๆผอมมากแต่ตอนโตเนี่ยอ้วนมากเลย อยากรู้มากเลยอ่ะ
เอาเข้าที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เข้าหมดได้แล้วเนี่ย
สบาย
มีที่ไว้ไหม
นี่กำลังนี่ก็
เอ็มเคเล่นเก
ดอกนี่ก็
เอาไว้ข้างนอกก็ได้มั้ง
อุ้ย เล่นเกมนี้เลยคุกกี้ชาเดอร์มิลคุกกี้ชาเดอร์มิลกูก็ไม่รู้จักหรอก
อะไรนะ
มันคือเกมเกมต่อยสู้
ปีนี้นี่เมษานี่ว่าจะทำงานเขียนงานวิจัยให้เสร็จทำผลงานให้เสร็จ ไม่รู้ปีนี้จะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจไว้
อันนี้เอาไว้ข้างนอกนะ อันนี้เอาไว้ข้างนอกนะ
โอเค
ไปข้างนอกได้
นี่เอาไว้ข้างนอกก็ได้
ไม่ได้เที่ยวก็ไม่เป็นไรจ้า
อื เราก็ไปเนาะ
ปิดเทอมใหญ่เนี่ยกี่วัน
ให้กระจังไปอยู่กับแม่ฝน
กี่วันเราบอกเอ็นเคแล้วอะ
อาทิตย์หนึ่งได้ว่าอาทิตย์หนึ่งพอไหม
อาทิตย์หนึ่ง
เจ็ดวัน
สิบวัน
อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันไม่รู้เหรอ
เหมือนเดิมเหรอเหมือนเดิมเหรอ ที่แบบอายุพอกับเราอยู่เจ็ดวันอะ
อืม
อันนี้ยิ่งอันนี้ยิ่งกว่า
เจ็ดวันนี่นานหน่อย
จะไปอยู่ได้ยังไงมาม่าฝนเธอทำงาน
ทางดังเอ็นเคกับเรา เล่นด้วยกันเล่นกับหมาก็ได้วะ
เอาไป อืม
ว้าไม่เล่นกับหมาเราจะเล่นอะไร เมื่อคืนเนี่ยเอ็นเคกับเราเนี่ยหลับสบายมากเลยอะเราเอาบุบมาไม่อยู่อะ
อืม
ไม่อยู่ที่ไหนแม่หลับอยู่คุยกันตั้งแต่บ่ายยันเย็น เย็นเสร็จทุ่มหรือสองทุ่มก็โทรหากันยันสามทุ่มอีก
ที่ถึงไงที่ถึง ไม่ที่ถึงไม่ได้เหรอ
คุยกันไปแล้วก็กัดกันอยู่นั่นแหละสองคนพี่น้องจะคิดถึงอะไรเดี๋ยวก็เถียงกันเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้
ไม่เพราะเราเล่นเกมสองคงไง ถ้าไม่ใช่เกมอย่างอื่นอะ
หนูอย่าเล่นเกมเยอะนะลูกพวกออนไลน์อะหาเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นนอกบ้านบ้างสิ
เอาเลย โอเค โอเค
แบบว่าเราไม่ต้องมาจดจ่ออยู่แต่ iPad กับโทรศัพท์ไงลูก
โอเค
เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรืออะไรภายนอกบ้าง
โอเคดูของตัวเองก็แบบน้องไม่ถึงเวลาเหรอ
ใช่เลย
อืมยังเพิ่งจะสองทุ่มสิบห้าเอง
เดี๋ยว เรากลับมาเช้าเกิน
พรุ่งนี้นี่เอาไปเองนะลุงคุ้งแบบลงไปข้างล่างพรุ่งนี้ตอนเช้า
สามทุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไปเช้า เดี๋ยวเอาใส่ถุงกันไปแล้วก็หิ้วใส่รถไป
โอเค
แล้วก็ไปบอกคุณครูว่าหนูวันเกิดวันเกิดเมื่อคืนเค้กกินไม่หมด
อืม
ตั้งใจเอามาให้เพื่อนเงี้ย
โอเค
ไม่ใช่เค้กกินไม่หมด
เออ
หยุดเค้กไว้อย่างเงี้ย
อยู่ที่ไว้
เออกินไม่หมดหมาโซ
บอกว่า อืมบอกว่า บอกว่า
เราบอกไหมเราบอกไหม
ตั้งใจจะเอาไว้ให้เพื่อนอะไรแบบนี้
กินไม่หมดกินไม่หมดแบบนี้ได้ไหม
บอกว่าตั้งใจเอาไว้ให้เพื่อน
ไม่หนูก็บอกว่าแบ่งไว้แข่งเผื่อ
อ่า
เออแบ่งไว้ให้เพื่อน
ตั้งใจให้เพื่อนกิน
แบ่งไว้ให้เพื่อนอะดูกู
อืม
เอาอันนั้นใส่ให้เขาไปด้วยนะ เอาช้อนเอาจานอะไรพวกนี้นะคนละนิดละหน่อย ให้เพื่อนหนูแบ่งกันก็ได้
แต่กางเกง
อืม
ตอนวันเกิดครูอ้อนเนี่ยกินหมดเกลี้ยงเลย
ไออีกแล้วนะเธอแคร์
นะ
โอเค เอาอีกอะไร
โอเคไอเป็นสองอาทิตย์แล้ว
โอเค โอเค วันนี้ไม่ไปแล้วโอเคไออะเดี๋ยวติอะ
เธอไม่ต้องอะ เธอกินน้ำเย็นหรือเปล่า ไม่สไม่สบายเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว
อะ เมื่อไหร่จะหาย
เด็กป่วยเยอะที่นี่เป็นไข้กันเยอะ ไข้หวัดใหญ่ระบาดอะ
อืมไข้หวัดใจระบาด
ทำไมที่อาฟูมามาอยู่เนี่ยติดทุกวัน
ก็ว่ามันไม่ดีไงลูก มัน
พอแล้ว
มีแต่ฝุ่น.